สวัสดีค่ะ ဂီၤလၢအဂ့ၤနီၤ วันนี้มากินข้าวกับปลาร้านะคะ แล้วมีညၣ်အုၣ်ထံနီၤ ညၣ်အုၣ်အိၣ်ဒံးနီၤ မၢလီၤစ့နီၤ ใครอยากกินสั่งได้นะคะ ปลาร้านะคะ อันนี้มาทำแบบนี้ ไม่ต้องพูดถึง พริกแบบเน้นๆ เลยนะคะ แล้วก็มีผักดองนะคะ กินข้าวกันนะคะ အီၣ်မ့ၤနီၤ นี่นะคะ เทใส่ข้าวร้อนๆ เลย ขย้ำ ขย้ำอย่างนี้นะคะ ขย้ำเนาะ จิบะ จิบะ อย่างนี้เลยละ น้องถาชี อร่อยมากเลย สั่งได้นะคะ ครึ่งกิโลนี่ 80 นะคะ 1 กิโล 150 นะคะ ยังไม่รวมส่งนะคะ อร่อยมากจริง อร่อย ความเค็มนี่แทบจะไม่มีเลยนะคะ แต่ว่าถ้าทำนี่ใส่แค่ผงนัวอย่างเดียวนะคะ เราชิมดูก่อน ดู อร่อย เนี่ย ขย้ำกับข้าวอย่างเงี้ย กับพริกสดนี่เข้ากันมากเลย ส่วนตัวนะคะ เข้ามากกว่าพริกป่นอีกนะ แต่อยู่ที่คนชอบนะคะ บางคนชอบพริกป่น แต่ส่วนตัวเนี่ย จะเป็นพริกสดเท่านั้นนะคะ อร่อยจริง เผ็ดเอาเรื่องเลยอ่ะ อันนี้เป็นพริกกะเหรี่ยงนะคะ นี่นะคะ ก็ เดี๋ยวไปกินต่อนะคะ ขอบคุณค่ะ ท่านเพื่อนนะ บ๊ายบาย